สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่ร้าน Tic Toc สปป.ลาวเวียงจันทร์ค่ะนี่เราจะพาทุกท่านมาทานอาหารที่ลาวกันนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าอาหารที่ลาวหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วรสชาติจะอร่อยขนาดไหนตามมาเลยค่ะ ที่นี่นะคะชื่อว่าร้าน Tic Toc นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาที่ด้านในนะคะ นี่นะคะ นี่คือพี่สมใจนะคะ เจ้าของร้านนะคะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาอาหารที่เราจะได้ชิมกันในวันนี้นะคะ ว้าว หน้าตาน่าทานทุกเมนูเลยนะคะ จานนี้ชื่อว่าหมูไก่อบรมควันนะคะ ส่วนเมนูนี้นะคะ ชื่อว่าข้าวซอยแห้งค่ะ เมนูนี้ปลาทอดค่ะ ส่วนเมนูนี้ข้าวปุ้นขาลายค่ะ เมนูถัดมาพันทะเลค่ะ เมนูนี้ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ และเมนูลาบปลาเพี้ย signature ของร้านเลยค่ะ ส่วนเมนูนี้ข้าวซอยน้ำค่ะ และทางเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่สนใจนะคะ เจ้าของร้าน Tic Toc นะคะ ที่วันนี้มาแนะนำชื่อเมนูอาหารนะคะ และให้เรานะคะได้ทานอาหารอร่อยๆทุกเมนูเลยนะคะ
ຂໍຝາກຮ້ານເດີ້ ຖ້າຜູ້ໃດມາທ່ຽວວຽງຈັນ ຮ້ານເຮົາແມ່ນຊື່ຮ້ານ Tic Toc ອ່າ ຢູ່ ອ່າ ບ້ານສີສະຫວາດ ໃກ້ໆກັບປະຕູໄຊເລີຍ ຖ້າມາຫາແລ້ວລ່ະ ຫາບໍ່ຍາກ ຮ້ານເຮົານີ້ ອ່າ ຢູ່ ອ່າ ບ້ານສີສະຫວາດ ມີແຕ່ວ່າຖ້າສົນໃຈກໍຕິດຕໍ່ທາງ ອ່າ LINE ทางเพจ ອ່າ ໄດ້ ทาง WhatsApp ทาง ອ່າ ມີເບີໂທຕິดต่อ ມາຮ້ານ Tic Toc แล้วอาหารใดถูกใจเนาะ สามารถถ่ายอัปโหลด อ่า ลง NZ Chat แอปเดียวเท่านั้นเด้อ
ฝากร้าน Tic Toc ไว้ด้วยนะคะ ใครที่ไปเที่ยวเวียงจันทร์ สปป.ลาว ร้านนี้มีแต่ของอร่อย อร่อยทุกเมนูการันตีทุกเมนูค่ะ